ไปดูการเมืองกันบ้างไปดูไอ้นี้นะคะ อีกข่าวหนึ่งฉันขอข่าวนี้ก่อนนะเรื่องการแต่งตั้ง เบรกอะไรเนี่ยเรื่องนพดลเรื่องการแต่งตั้งที่ปรึกษาคือเพื่อนพ่อพวกพ่อปิ่นโตของพ่อมาช่วยลูกซึ่งอันนี้แน่นอนเธอใครจะยอมให้ลูกตายอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ก็ต้องเอาคนที่ไว้วางใจ
ใช่มาช่วยลูกเมื่อวานนี้มีการประกาศนะคะ
นะ
คณะที่ปรึกษาด้านนโยบาย5คนคือจิรายุห่วงทรัพย์เนี่ยเป็นที่ปรึกษา
ด้านการประชาสัมพันธ์
ด้านการประชาสัมพันธ์นายกรัฐมนตรี
การสื่อสาร
ซึ่งอันนี้ก็ถูกคนนะท่านจิรายุเนี่ยก็เก่ง ส่วนทางด้านของที่ปรึกษาด้านนโยบาย คือเป็นติ๊งแตงแหละ ท่านนายก พ่อบอกทำนั่นนายกทำนี้นี้ก็คือพวกพ่อนั่นแหละมาแทนพ่อนั่นแหละ
อ่า
วันนี้ไทยโพสต์พาดหัวข่าวว่าพันศักดิ์ comeback พันศักดิ์เนี่ยเป็นมือขวาของพ่อ พันศักดิ์พรหมินทร์ภูมิธรรม เกียงกมลอันนี้เป็นแก๊งของพ่อหมอเลียบเนี่ยแก๊งของพ่ออยู่กับพ่อมาตั้งแต่พลังธรรม
หมอเลียบ อืม
แต่ไหนแต่ไรเลยจนมาไทยรักไทยพันศักดิ์เนี่ยเป็นมือเขียนมืองามมืออธิบายเป็นเจ้าความคิด เป็นคนที่นำเสนอ นโยบายใหม่ๆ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 แต่เราไม่รู้ว่าวันนี้พันศักดิ์ตกยุคก็ยังนะเพราะพี่เห็นเมื่อประมาณสักปี2
อืม
ปีก่อนพันศักดิ์พยายามที่จะเขียนอะไรออกมา คือเพื่อที่จะแบบแซะลุงตู่เนี่ยแล้วพี่รู้สึกว่ามันไม่เข้าท่าพี่รู้สึกว่าแกหย่อนยานไปละแก ล้าหลังไปละ
โลกมันไปเร็วกว่าที่แกคิดเออ
พันศักดิ์ละ โอเคแต่ดีแล้วล่ะพันศักดิ์มาอยู่ <laughs> โอเค พันศักดิ์วิญญรัตน์ประธานที่ปรึกษานะคะ แล้วก็มีสุรพงษ์สืบวงลีสุภพุทธสายเชื้อธงทองพงเทพทั้งหมดเนี้ยเอาหมดแล้วนะเธอ
อืม
พันศักดิ์สุรพงษ์ซึ่งแกเป็นคุณหมอสุรพงษ์กับเราไม่มีอะไรนะไม่มีอคตินะแต่แกเป็นคนที่ไม่ได้เก่งเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว สุภวุฒิสายเชื้อเนี่ยเป็นนักการเงินการธนาคารที่ก็โอเคระดับกลางๆอาจารย์นงทองก็เป็นมือกฎหมายนะคะอาจารย์คุณพงเทพเทพกาญจนาแกก็
ก็กฎหมายเหมือนกัน
นักกฎหมายคนพวกนี้รอบรู้เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจและกฎหมายระดับปานกลางที่ล้าหลังแล้ว
ไม่จ้าบไม่ปังอ่ะ
ใช
ไม่โดนเท่าไหร่อ่า
่ใช่คือโลกใบใหม่มันเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะหลังโควิดนะคะเอา
อืมแม้แต่ ตัวทักษิณเองก็เอานะ
ก็เอาเพราะว่าพูดเรื่องเก่า
เอาเออ เออพูดเรื่องเก่า
ในงานแสดงวิสัยทัศน์ที่
ใช่
เนชั่นเรื่องเก่าเรื่องเก่าจะว่าไปเด้อเรากำลังเราต้องการคนที่ไม่เอาแต่ไม่ใช่พวกก้าวไกลประชาชนที่มันจะล้มเจ้ามันจะเปลี่ยนประเทศไทยของเราเนี่ยที่
อืม
คว่ำอ่ะคว่ำพลิกคว่ำพลิกหงายไปไม่เหมือนเดิมคำถามคือเรามีต้นทุนของเราอยู่แล้วในอดีตจนถึงปัจจุบัน
อืม
ประเทศใดก็ตามที่มันทิ้งต้นทุนในอดีตของมันแล้วมันเป็นเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่โดยที่ไม่รู้ว่ามันจะสุ่มเสี่ยงแค่ไหนหรือมันจะรอดตลอดไปหรือเปล่าในประเทศนั้นโง่แล้ว
อืม ไอ้นั่นมันไม่เอามันหลุดจากโลกไป
มันบ้า <laughs> มันบ้า มันบ้าฉันพูดตรงๆเลยนะด้อมส้มมาลุยกันได้เลยนะฉันพูดตรงๆ อย่าลืมนะแนวหน้าฉันนะ TikTok V3 นะ เขาบอกว่านพดลปัทมะก็ชมว่าโอ้โห เนี่ย เชื่อมั่นในภาวะผู้นำของแพทองธาร และจิตวิญญาณของความเป็นแม่ของแพทองธารที่ห่วงใยอนาคตประเทศ คือผมเลยอภิปรายในสภาอยากเห็นรัฐบาลใหม่เสมือนเป็นแพที่นำคนไทยไปข้างหน้าสร้างโอกาสทองให้กับคนไทยเป็นกระแสธารแห่งความหวังทำตามนโยบายสำเร็จชีวิตคนไทยดีขึ้นเธอถ้าไม่ปรับครม.แล้วไม่เลือกอิตานี่นะเป็นรัฐมนตรีนะเธอนี่คือลิ้นทองคำ
โอ้ นี่ นี่ พี่ตุ๊ พี่ตุ๊อดิศรครับ พี่มีคู่แข่งนะเนี่ย
เลิกแต่งกลอนได้แล้ว
เลิกแต่งกรนะนี่เขามานี่มีทั้งแพรมีทั้งทอง
นี่ ฉันเอาใหม่นะเขาชื่อแพทองธารนะ
อ่า
จิตผมเชื่อในความเป็นผู้นำของนางสาวแพทองธารและจิตวิญญาณของความเป็นแม่ที่ห่วงใยอนาคตประเทศ อย่างที่ผมอภิปรายในสภาอยากจะเห็นรัฐบาลใหม่เสมือนเป็นแพที่นำคนไทยไปข้างหน้าสร้างโอกาสทองให้กับคนไทยเป็นกระแสธารแห่งความหวังถ้าทำตามนโยบายสำเร็จชีวิตคนไทยจะดีขึ้นอย่างแน่นอนลิ้นทองคำเอาไปเลยตำแหน่งรางวัลลิ้นทองคำ
นี่คุณนพ เดี๋ยวนะ ผมเข้าใจว่าคุณนพดลแกอาจจะไม่มั่นใจพี่ปอง
นะ
แกอาจจะไม่มั่นใจว่าอภิปรายในสภาไปแล้วใช่ไหมเจ้านายจะฟังไหม
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
<laughs> ฟังแล้วไม่รู้เรื่อง
มาแถลงข่าวเออเอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
ได้ยินแต่ฟังแล้วไม่รู้เรื่องอะไรวะแพรอะไรวะ
เอาใหม่อีกรอบหนึ่งเออเอาใหม่อีกรอบหนึ่งตอนนี้
เอาใหม่อีกรอบหนึ่งคือเอาคำว่าแพทองธารเนี่ยแยกออกแยกธาตุออกแพ
<laughs> อ่าเนี่ยเล่นกัน อ่า
ทองทาน
เนี่ยเหมือนเวลา
ทีนี้แพทองธารไม่ฉลาดพอเอางานนั่งฟังที่ในสภาใช่ไหม
เออ ครับอะไรอะอา คืออะไรอะ
อะไรฮะ
อะไรอะอาอ้วนเขาหมายถึงอะไรอะ
อาอ้วน พูดเรื่องอะไรฮะแพหน้าวัดพิษณุโลกก็บอกฮะ
<laughs> หนูหนู
อาอ้วนฮะแพขนานยนต์เกี่ยวอะไรด้วยฮะอ้วนฮะ
เออ หรือ เรือนแพสุขจริงยิ่งกระแสทาน
พารา นี่ไงฮะไอ้เขาพูดเรื่องอะไรติ๊เหล่พูดเรื่องอะไรฮะอ้วนฮะ
<laughs> เออ
งงไม่เข้าใจมาพอเห็นนายน้อยไม่เข้าใจไง
อ่า
กูต้องพูดซ้ำใหม่
ขยายความอ่า
ก็ไม่เข้าใจอยู่ดีแหละ
นะ
นี่ถ้าไม่ได้ฉันช่วยขยายความนะเธอติ้งเหล่
นี่เหมือนนี่เลยนะเวลาอะไรนะโครงสี่สุภาพมีคำข้างหน้าอ่าอ่า
ใช่เนี่ยคำข้างหน้าข้างหน้า
นะอ่า
คำข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าแล้วขยาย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  อย่างอัญชลีอย่างเงี้ย
อ่านะ
อันทะดีมีชัย <laughs> อันท่าดีมีชัยชะล้างคราบใครดีแท้ ลีสีสุขปลอดภัยโชคดีอะไรก็ว่าไปก็จะขยายอย่างนี้ไงก็จะฮิตนี่ก็แพรทองธารเป็นแพรอะไรวะเดี๋ยวเนี่ยพี่ยากรู้ไหมแล้วคิดดูว่าอุ๊งอิ๊งไม่ได้ฉลาดอ่ะ
อ่าอ่าอ่า อืม
พี่เวลาจะลิ้นทองคำพี่อย่าพูดยาก แพร เสมือนแพรที่พาคนไทยไปข้างหน้า
อืม
ทองสร้างโอกาสทองให้กับคนไทยทานเป็นกระแสทานแห่งความหวังถ้าเป็นฉันนั้นจะคิดอย่างนี้นะพี่อ้วน พี่ติ้งเหล่นะ แพร สร้างคนไทยให้สามัคคี ทองสร้างประเทศให้มีความหวังอันเรืองรอง ทานนี่คือทานน้ำใจจากชินวัตรสู่คนไทยทั้งปวงชี้แปลงเลย
อ่านะ
มีทั้งแพรทองธารและชินวัตรด้วย
อ่าละนาดเอกขึ้นเลย
เตรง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 
เออเตรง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 